สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง เก้า วันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในการพยากรณ์ดวง เก้า วันระยะดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับอะไรที่เป็นคำทำนายดีๆนะครับก็ขอให้บังเกิดจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับอะไรต้าไม่ดีนะครับหรือมีการ ตักเตือนให้ระมัดระวังก็ควรใช้ ชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับ และก็อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาจะส่งพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีนะครับในเรื่องการงานกับการเปิดไพ่สำรับแรกเก้าใบนะครับในเรื่องธุรกิจการงานของชาวราศีกันย์นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับสามไม้เท้านะครับการไม่อยู่นิ่งในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปในความเติบโตรุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำก็ตามนะครับก็มีการพัฒนาเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับที่นำความรู้ความที่เป็นประสบการณ์จากผู้อื่นนะครับแนวความคิดหลายๆด้านนะครับในการพบปะกับหลายๆฝ่ายนะครับเพื่อนำความรู้ของผู้อื่นนั้นมาผสมผสานเพื่อที่จะให้การงานธุรกิจ รุกคืบหน้าต่อไปนะครับก็เรียกว่าแม้จะมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ละเลยในความใส่ใจที่จะพัฒนาเดินหน้าให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับบางท่านก็จะคิดโครงการในการที่จะขยับขยายให้เติบโตมากกว่าเดิมไปถึงระดับต่างประเทศนั่นเองมองข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี และก็ในช่วงเก้าวันนี้นะครับพลังแห่งความคิดด้วยพลังคำพูดต่างๆนะครับก็เป็นหลังพลังที่ดึงดูด สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์เด่นเป็นพิเศษนะครับและก็ไพ่ใบต่อมานะครับสองไม้เท้านะครับในการเตรียมโครงการวางแผนนะครับเมื่อทิศคิดที่จะรุกคืบหน้าต่อไปนะครับก็จำเป็นต้องหาสิ่งที่เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลในการที่จะส่งเสริมนะครับผู้สนับสนุนช่วยเหลือการงานหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการ เปิดรับพนักงานใหม่อะไรก็ตามนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับเพื่อที่จะมาเสริมศักยภาพในการที่จะขยับขยายในเรื่องการงานหรือธุรกิจนะครับใครที่ อาศัยลูกน้องบริวารนะครับก็จะจำเป็นอาจจะมีความจำเป็นในการเปิดรับสมัครพนักงานใหม่อะไรเข้ามานะครับเพื่อ ให้มีความมั่นคงเติบโตต่อไปในการที่จะดำเนินการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ The World นะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับกับการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆก็ตามนะครับธุรกิจสื่อสารออนไลน์หรือจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการทัวร์อะไรต่างๆที่พักที่ อะไรก็ตามธุรกิจที่ทำกับชาวต่างชาตินะครับบางคนก็มีโอกาสนะครับ ในการที่จะได้เดินทางไปลงทุนในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับหรือบางทีก็ชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาร่วมหุ้นลงทุนให้กับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้ธุรกิจสื่อสารออนไลน์ก็กว้างขวางเติบโตมากยิ่งขึ้นขยายอาณาเขตพื้นที่นะครับที่รุกคืบหน้าต่อไปเป็นที่ได้ ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับรู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานธุรกิจของชาวราศีกันย์นะครับ ที่ประสบความสำเร็จได้ดังที่หวังตั้งใจนะครับ The World ก็ให้ทุกอย่างอยู่ในกำมือของชาวราศีกันย์ในลักษณะของความสำเร็จความเติบโตสมหวังดังตั้งใจปรารถนานะครับและก็ The Emperor นะครับความมั่นคงนะครับ ผู้มี ความสามารถสูงนะครับเป็นผู้นำที่ดีที่ยอดเยี่ยมนะครับนักปกครองที่เด่น ที่สามารถปกครองบริหารจัดการได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เกี่ยวกับหลังต่างประเทศทั้งสองใบนี้นะครับที่เกี่ยวเนื่องกันมาบางคนก็มีโอกาสนะครับในการได้เดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะได้รับการพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบหมายให้เป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบกับตำแหน่งในต่างประเทศที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับหรือบางคนก็จะเดินทางไปดูงานในต่างประเทศก็ได้นะครับเพื่อไปมาเสริมศักยภาพเพราะว่าโอกาสของการได้พบปะผู้คนที่มีประสบการณ์นั้นกับไพ่สามไม้เท้านะครับคืออันมีการออกพบผู้คนมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อไปพบกับคนที่ก็มีประสบการณ์ที่มีความสำเร็จที่จะเรียนรู้เรียนทักษะไอเดียอะไรใหม่ๆมาเสริมเพิ่มเติมให้ตนเองนั้นมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไพ่ไปต่อมานะครับการออกจากสถานการณ์อะไรที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับแปดถ้วยนะครับ อะไรที่ทำให้เสียเวลานะครับก็จะมีการออกจากสถานการณ์นั้นนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาก่อนวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับบางทีชาวราศีกันย์อาจจะไปจมอยู่กับสถานการณ์อะไรที่มันไม่คืบหน้านะครับที่บางทีหยุดนิ่งอยู่กับที่ก็ได้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจอาจจะไม่เดินหน้าเลยนะครับอาจจะบางทีนิ่งเฉยอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนหรือบางคนก็มีอะไรที่เคยสำเร็จแล้วอาจจะถดถอยลงไปบ้างนะครับก็สิ่งสถานการณ์นี้ก็จะ ได้รับการ move on นะครับที่ไปสู่ความเติบโตต่อไปนะครับความรุ่งเรือง ที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับที่มีมองเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับในการที่จะรุกคืบหน้า แล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับ Judgment นะครับการตื่นรู้ตื่นตัวกลับมาฟื้นคืนชีพในทิศทางที่ดีนะครับใครตาว่าธุรกิจใดๆเคยซบเซานะครับไม่ได้รับผลตอบรับเท่าที่ตุเท่าที่ควรนะครับขอไปนะครับเท่าที่ควรก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัวในทิศทางที่ดีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประกาศข่าวดีมาให้นะครับซึ่งทำให้ชาวราศีกันนั้นมีการตื่นตัวขึ้นมาในการที่จะพลิกสถานการณ์ให้ไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ โชคชะตาวาสนาก็หนุนส่งในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับชาวราศีกันนะครับและก็บางสถานการณ์ก็จะไม่ สบอารมณ์กับชาวราศีกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ให้เป็นผู้ที่อยู่ในสภาวะที่มีการควบคุมสภาพจิตใจให้อยู่ในสภาพที่พึงพอใจนะครับอะไรที่เข้ามาไม่ตกอกตกใจก็ให้ระงับอยู่ใน ความพึงพอใจมองโลกในแง่ดีนะครับก็จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีศักยภาพที่ดีนะครับเป็นผู้ที่มีคุณภาพในการที่จะบริหารจัดการต่างๆได้ในทิศทางที่ดีเพียงแต่ควบคุมในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับซึ่งบางที ชาวราศีกันบางท่านนะครับอะไรที่ไม่พึงพอใจก็จะเป็นสถานการณ์ของความ หงุดหงิดง่ายเช่นกันนะครับที่อาจจะส่งผลเสียหายในเรื่องของการงานหรือธุรกิจอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จะได้ไม่ส่งผลในทางลบให้กับการงานหรือธุรกิจนะครับและก็ทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็ประกาศสิ่งดีๆมาแล้วนะครับให้เป็นผู้ที่ตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะพัฒนาเดินหน้านะครับกำจัดอะไรที่เป็นอารมณ์ ที่มันสร้างความไม่พึงพอใจขึ้นหรืออะไรที่สร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นนะครับอารมณ์ร้อนหัวร้อนหรือบางทีบางคนก็จะมีความดื้อรั้นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องลดลงไปบ้างนะครับก็จะทำให้ ไปสู่ของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับเดือดสันขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางของ ความ เดินสู่ทางสู่ความฉลุยในความรุ่งเรืองนะครับและก็ป้ายใบที่เก้าของชาวราศีกันนะครับออกมานะครับอะไรที่มันเกิน ชะงักนะครับที่ทำให้ชาวราศีกันก่อนหน้านี้นะครับที่อาจจะมีการลังเลอะไรอยู่บ้างนะครับซึ่งอาจจะ ทำให้ชาวราศีกันไม่พร้อมที่จะลุยหน้าไปสักเท่าไหร่นะครับซึ่งบางทีก็อาจจะมีอะไรที่มัน ไม่กระจ่างชัดสักเท่าไหร่นะครับหรือบางทีความลังเลเพราะว่าพะวงนะครับห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับบางทีคิดตัดสินใจแล้วอยากจะลุยอยากจะเดินหน้าแต่บางทีก็มีอะไรเข้ามาเป็นตัวดึงตัวรั้งตัวถ่วงเอาไว้นะครับอาจจะด้วยปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่มันทำให้เข้ามาสะดุดนะครับที่ทำให้ชาวราศีกันในช่วงที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยได้เดินรุกคืบหน้าไปดังที่หวังดังที่ตั้งใจนะครับจึงเป็นอุปสรรคปัญหาซึ่งบางทีบางอย่างนั้นก็สิ่งที่ไม่กระจ่างนะครับเข้ามาทำให้ชาวราศีกันนั้นไม่กล้าที่จะลุยออกไปนั่นเองนะครับแต่ว่าต่อไปนี้นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับที่มันทำให้เสียเวลาเป็นตัวถ่วงนะครับออกจากสถานการณ์นั้นแล้วก็เดินหน้ารุกหน้าต่อไปสู่ความเติบโตสู่ ที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเติบโตถึงแม้จะมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ออกจากอะไรที่มันชะเง้อชะงักอยู่แล้วก็ลุยเดินหน้าต่อไปนะครับไปสู่กองความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับช่วงเก้าวันนี้ไพ่ที่ขึ้นมานะครับให้กับชาวราศีกันก็ถือว่าในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไพ่หนึ่งดาบขึ้นอากว่าไปครับไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะครับในตำแหน่งที่เก้าก็เพียงแต่บอกว่าที่ผ่านมานั้นอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับเป็นตัวบั่นทอนหรืออะไรที่มันเข้ามาทำให้ชาวราศีกันไม่พร้อมไม่กล้าหรือไม่ เสี่ยงที่จะเดินหน้าได้มีการทำพะวงภาวะพะวงอยู่นะครับจึงทำให้เกิดการชักช้านั่นเองนะครับแต่ว่าต่อไปนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียเวลาอยู่แล้วให้กับชาวราศีกันนะครับก็พร้อมที่จะลุกคืบหน้าต่อไปไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ไพ่ใหญ่ๆขึ้นมาถึง สี่ใบด้วยกันนะครับจากไพ่เก้าใบนะครับที่ไพ่ใหญ่ขึ้นมานะครับในเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จมีศักยภาพสูงนะครับในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็การตื่นรู้ตื่นตัวนะครับไม่อยู่ไม่ปล่อยปละละเลยแบบเช้าชามเย็นชามนะครับก็มีการตื่นตัวในการที่จะปรับเปลี่ยนในการรุกคืบหน้านะครับแล้วก็ความสำเร็จขยายเติบโตเติบเบอร์นะครับสำเร็จก็มาสมดังหวังตั้งใจปรารถนานะครับแล้วก็สู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชีวิตที่สดใสในเส้นสายอาชีพการงานธุรกิจของชาวราศีกันต่อไปใน ทิศทางที่มั่นคงนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆการงานของชาวราศีกันนะครับแล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะครับก็สิ่งที่บ่งบอกนะครับ The Hierophant นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็การเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสู่ความเป็นสแตรงความมั่นคงนะครับที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีและก็ด้วยหัวใจนักรบนะครับของชาวราศีกันนะครับที่จะทุ่มเทแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็ไม่ย่อท้อแม้จะเผชิญตัว กับอุปสรรคปัญหาเพียงลำพังก็ตามนะครับก็ไม่หวั่นไหวพร้อมที่จะรบนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ Wheel of Fortune นะครับไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆสู่ความ balance สู่ความสมดุลนะครับแล้วก็ไปอย่างต่อเนื่องนะที่ขึ้นไปนะครับความมั่นคงความเป็นเสถียรนะครับและก็ไปสำหรับอีกใบหนึ่งเก้าเหรียญนะครับสู่ความสำเร็จมั่งมั่งมีสีสุขในทิศทางที่ดีนะครับให้กับชาวราศีกันย์นะครับก็ถือว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งความสุดยอดแต่ความสำเร็จให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงเก้าวันนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับชาวราศีกันย์ในช่วง เก้าวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสอง ถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้กับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับในเรื่องของการเงินนะครับสอง ถ้วยนะครับความเป็นมิตรไมตรีนะครับที่ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับคือเกื้อหนุนทางการเงินใครที่มีคนรักคนคบก็ตามหรือมีคู่รักคู่ชีวิตนะครับก็เป็นพลังที่ดีในการที่จะหนุนดวงหนุนในเรื่องของการมีเงินมีทองเข้ามานะครับถ้า ใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ดึงดูดเงินรายได้เข้ามาทั้งสองฝ่ายนะครับที่เข้ามาในความสมดุลด้วยกัน นะครับที่ทำให้การเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาทั้งสองฝ่ายด้วยความคล่องตัวนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Hangman นะครับสถานการณ์ของการรอคอยอาจจะมีสถานการณ์อะไรบ้างนะครับที่ทำให้ชาวราศีกันย์รอคอยในเรื่องของการเงินนะครับ ก็ไพ่ใบต่อมานะครับแล้วก็สิ่งดีๆก็จะขยับขยายระดับต่างการเงินหรือใครที่ อาจจะบอกว่าที่ผ่านมานั้นมีการรอสภาวะของการที่จะเติบโตรุ่งเรืองทางการเงินนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีที่มีเข้ามานะครับกับเส้นทางใหม่ๆออกจากสภาวะของความแห้งแล้งทางการเงินนะครับที่จะเติบโตที่มีเงินหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะครับ ที่ทำให้การเงินมีความคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับสมค่ากับที่รอคอยมานะครับที่เงินเข้ามาเติมเต็มยกระดับ ต่างฐานะต่างการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็สู่ความเป็น ราชาถือเหรียญนะครับก็โอกาสเส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่มีก็มาได้ด้วยนะครับที่ทำให้มีโอกาส ที่รอบางคนรอนะครับที่บางทีมีทำอะไรมานะครับแล้วก็ยังไม่เกิดผล สำเร็จในการที่จะได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับก็อาจจะมีการรอคอยและก็เป็นช่วงที่เงินจะหลั่งไหลเข้ามาในช่วง เก้าวันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางใหม่ๆที่รอคอยอยู่นะครับก็เข้ามาเติมเต็มแล้วก็จับตามอะไรในช่วงนี้ก็เป็นเงินเป็นทองดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะครับกับมีรายได้รายรับในทิศทางที่ดีไปสู่ทิศทางของการเป็นเศรษฐีนะครับราชาถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับในเรื่องการเงินนะครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับจะเป็นบทเรียนให้กับ ชาวราศีกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ชาวราศีกันนั้นคิดพินิจพิเคราะห์นะครับกับการบริหารทางการเงินนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนนะครับที่ผ่านมานั้นสถานการณ์การเงินของชาว ราศีกันนะครับอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการบริหารการเงินล้มเหลวนั่นเองนะครับที่อาจจะไม่สมหวังดังที่ควรเงินที่ได้มานะครับก็มีการใช้จ่ายอาจจะ ไม่รอบคอบสักเท่าไหร่นะครับก็ทำให้ทางการเงินนั้นมีความล้มเหลวทำให้เสียความรู้สึกนะครับแต่ว่าต่อไปนี้นะครับ ชาว ราศีกันก็จะมีการระมัดระวังทางการเงินมากยิ่งขึ้นมีรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่มีคนคบหรือมีคู่รักนะครับก็จะมาช่วยคิดช่วยเป็นแนวในการที่จะปรึกษาหารือได้ในทิศทางที่ดีในการที่จะวางระบบระเบียบทางการเงินนั้นให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะทำให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะครับและก็สู่ความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าบางทีบางคนนั้นอาจจะที่ผ่านมานะครับบริหารการเงินเพียงคนเดียวเพียงลำพังนะครับจึงอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับไม่เป็นไปตามที่ดังหวังบ้างนะครับก็ทำให้เงินนั้นล้มเหลวนะครับแต่ว่า ต่อไปนี้จะใครที่มีคนคบนะครับหรือคู่รักอยากมาเป็นช่วยแนวความคิดในทิศทางที่ดีนะครับช่วยปรึกษาช่วยวางแผนทางการเงินนั้นให้ไปสู่ความ อุดมสมบูรณ์ต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างครับ ในเรื่องอื่นก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับในทางการเงินของชาวราศีกันนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่เคย บริหาร ทางการเงินไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับก็จะเพียงแต่มาใช้ ประสบการณ์นั้นมาเป็นแนวทางในการบริหารทางการเงินให้สู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับไปพยายามจะดีดออกมาเด็กถือไม้เท้านะครับการเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ของคนโสดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับส่วนคนคบหรือชีวิตคู่นะครับก็จะมีมอบอะไรที่เป็นความรู้สึกดีๆนะครับบางทีก็ไม่เคยมอบให้กันนะครับก็มามอบกันให้ในช่วงเก้าวันนี้กับสิ่งดีๆกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับที่จะมอบที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตด้วยความมั่นคงนะครับแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งบางคู่บางท่าน นะครับที่ผ่านมาจะมีการละเลยบ้างในเรื่องของการใส่ใจนะครับที่อยากจะทำให้เป็นตัวบั่นทอนในความสุขความ สัมพันธ์ของคนคบหรือชีวิตคู่ก็ตามนะครับแต่ว่าจะมีการเพิ่มพลังที่ดีๆนะครับใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นอย่างมีคุณค่าต่อกันและกัน ที่จะทำให้ชีวิตรักมีความสุขต่อไปนะครับ ก็มีไอเดียอะไรที่ดีๆที่เข้ามาหรือใครที่บางทีที่ผ่านมาอาจจะมีในสถานการณ์ของการคิด ใจไขว้เขวบ้างนะครับในเรื่องของการที่จะแบ่งสรรปันใจอะไรบ้างอาจจะเกิดขึ้นบ้างสำหรับบางคู่บางท่านนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหรือคนคบนะครับแต่สถานการณ์นั้นก็อาจจะกลับมาในทิศทางที่ดีนะครับมาสร้างความรู้สึกใหม่ๆดีๆเข้าหากัน และก็ เก้าถ้วยนะครับที่จะมาเติมพลังความสุขให้ในความรักความสัมพันธ์ที่จะดูแลกันนะครับ ก็ไปใบที่ห้านะครับใบสุดท้ายนะครับ โอกาสของมอบสิ่งดีๆนะครับหนึ่งหนึ่งถ้วยนะครับมอบความสุขที่ล้นใจให้กันในทิศทางที่ดีนะครับไพ่สำใต้สำรับนะครับก็เรียกว่าความ เป็น The Devil นะครับก็อาจจะคลั่งไคล้กันในเสน่หาลุ่มหลงกันเป็นพิเศษในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่จะทำให้ ชาวราศีกันย์นะครับมีความสุขมีความเบิกบานสำราญใจกันในความรักความสัมพันธ์ที่ดีของคนคบหรือว่าคนที่ มีใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับที่จะเติมพลังแห่งความรักล้นใจนะครับที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันทำให้มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับก็มอบกิจกรรมอะไร ที่ใหม่ๆดีๆนะครับไพ่แรกกับใบที่ห้านะครับในเรื่องของการที่จะทำให้เจริญเติบโตในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีก็มอบความรู้สึกดีๆนะครับที่เป็นความรักที่มีคุณค่ารักที่ล้นใจมอบให้กันและกันที่จะทำให้เติบโตปริใบขยายความ สุขมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับถ้าใครที่เคยก่อนหน้านี้มีไขว้เขวบ้างในเรื่องของความคิดนะครับก็ในธรรมดานะครับในชีวิตของคนรักบางทีนะครับคนคบหรือคนรักที่คบคบกันอยู่รักกันอยู่นะครับบางทีก็มีอะไรเข้ามาเป็นตัวเย้ายวนมาเป็นตัวดึงดูดนะครับที่อาจจะทำให้บางช่วงบางเวลาจะมีจิตใจไขว้เขวลงไปบ้างนะครับที่ทำให้บางทีก็มีการละเลยกันที่ผ่านมานะครับจึงหันมาใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขทั้งคนคบและคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับก็มีความสุขเบิกบานสำราญใจต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมอบความรู้สึกดีๆอย่างมีคุณค่ารักล้นเหลือเข้าหากันนะครับก็อาจจะทุ่มเทบางคู่ก็มีพลังเสน่ห์หาตัณหาราคะในเกี่ยวกับกามอารมณ์เข้ามาเสริมเพิ่มพิเศษในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักขึ้นดีๆได้เช่นกันนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะมาจากเส้นสายการงานก็ได้นะครับที่อาจจะนำพามาให้ได้พบได้เจอนะครับแล้วก็รู้สึกดีๆเข้าหากันแล้วก็พัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีๆกันนะครับที่จะให้มีความเจริญเติบโต นะครับ แตกใบต่อออกยอดต่อไปในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็จะเกิดขึ้นส่วนบางคนนะครับ คนที่ ไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักนะครับ ก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับ บางคนก็อาจจะใครเข้ามาก็แค่คบแค่คุยกันในฐานะเพื่อนเท่านั้นนะครับ บางคนก็อยู่ด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับ มีกินมีใช้มีจ่ายกินอิ่มนอนหลับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับ ก็มีความสุขเบิกบานอิ่มหนำสำราญในทิศทางที่ดีนะครับ ถ้าใครอยู่ในลักษณะแบบนี้ถ้ามีรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยง ก็จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบางทีท่านไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักเพราะมีความสุขอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่ทีนี้บางทีถ้ามีสถานการณ์รักเข้ามาผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ดูดีๆก่อนที่จะตัดสินใจรักนะครับ เพราะบางทีนั้นท่านอาจจะกลายเป็นตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์ของใครก็ได้นะครับ ถ้าไม่ถ้าจิตใจยังไม่ปรารถนาในการที่จะมีความรักที่อยู่แบบโสดๆมีความสุขดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าอะไรก็มาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้น ที่ ส่งผลไปนี่จะนำมาซึ่งความรักความผูกพันนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นยังไม่ต้องการก็อยู่แบบโสดๆต่อไปก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ในภายหลัง เพราะบางทีท่านอาจจะไปเจอกับคนที่ก็มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้ท่านเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของ การงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนี้ของชาวราศีกันนะครับ ในช่วง เก้า วันวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับ ก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ